สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่อง Engky Seno Channel อ่ามื้อนี้ครับเป็นมื้อที่สองของการถ่ายทำ Series เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปติดตามบรรยากาศเบื้องหลังเนาะว่าเป็นจั่งใดเราจะอัปเดตให้เบิ่ง ว่าการถ่ายทำของเราเป็นจั่งใดมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี้ถ่ายยังบ่ทันแล้วเทื่อ ได้อยู่ประมาณสิบปลายเปอร์เซ็นต์ กายนั้นก็มีแต่สากเปล่าเบิด ตอนนี้ทีมงานเราพร้อมแล้วเนาะ ทีมงานเราเตรียมตัวแล้ว พากันออกไป เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดดงเห็น ตอนนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมลุยงานมื้อนี้ ตอนนี้เรามาถ่ายงานเก็บอยู่ขัว ตอนนี้เนาะ มื้อนี้อากอยยังใส่สูทเก่าอยู่ <laughs> มาถ่ายงานเก็บ ถ่ายเมื่อวานนี้บ่แล้วบ่ได้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าอากอยเฮ็ดหยังมื้อนี้ <laughs> จังได๋มื้อนี้ฮะคือใส่สูทเก่าโมเมนต์หวะ เออ เออ
สบายดีสบายดีเพิ่งอากอยเนาะทุกคนย้อนใส่ชุดเก่าก็ย้อนว่า
ยันว่า
สากเก่าบ่แล้ว
เออเป็นจังไดจึงบ่แล้ว
ก็เลยครับ เอ
สาเหตุเกิดขึ้นย้อนหยัง
อ สาเหตุย้อนว่า เมื่อวานนี้ พวกเฮาหาถ่ายอัน ถ่ายตั้งกล้องผิดหั้นนะมาตั้งอยู่นี่แหละผู้ถ่ายกล้องเอ้ยจักสิเอาได้ดอก
อ่า
ผู้อันมือกล้องก็เป็นแรดเลอร์เนาะที่เพิ่นจับกล้องอยู่นี่แต่ว่ากล้องเขาถ่ายหนังหาอยู่นี่แต่มันอยู่ไกลกันโพด สากหาสิยืนอยู่ใกล้ก่อนแล้วก็จังเข้ามาจ่อหน้าคอยงงกันบ่ทุกคน
อ่า งงงง
เฮาก็งงคือกัน <laughs> งงเลย
<laughs> ก็เลยได้ใส่สูทเก่าเนาะ
อธิบายบ่ได้ ก็เลยได้ใส่ชุดเก่าเว้าง่ายๆว่ามันบ่แล้วเอ
เออ
อ
เหม็นก็อดเอาเนาะ
เห็นก็โอนเอา
โอเค
จังได๋ซั่นขี้แห่เจ้าของ
<laughs> อาถ้าติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ต้นต้นเฮ้อ
ทีมงานกินข้าวเนาะ
บ่
พักกินข้าวพักกินข้าวมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่พวกเราถ่ายหนังเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้
ตอนนี้อาริต้ากับ
พวกเราถ่ายยังบ่แล้ว
นั่นกำลัง
เออทีมงานเราแบบว่า
อัดคลิปอยู่
ทีมงานเรื่อยๆนะ
เอา
เนาะ บ่เพราะว่า เหตุแข่งกับเวลาเมื่อวานนี่มันแดด
กินข้าวกินข้าวมาเด้อกินข้าว
ไป
หลังจากกินข้าวแล้วเราก็ ยกย้ายทีมงานเนาะลงไปถ่าย ที่ตลาดอีกมื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการถ่ายเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ อยู่ในตลาดอีกมื้อหนึ่ง ไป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 
บ่เห็นหน้า ยิง
ตอนนี้กำลังเริ่มเนาะกำลังเริ่ม เขาเห็นเวียกท่ามกลางแสงแดดสองมื้อแล้ว
ออดหน้าตลาดดงเห็นแล้วอากอยสิพา เอฟ ซี ทุกคน ไปเลาะตลาดว่าสิมีอีหยังน่าสนใจ เข้าไปกันเลย ไป
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเพิ่นเนาะเนี่ยเนาะ มี เอฟ ซี เฮ้อจังได๋คือมี F ส่ง เอฟ ซี เนาะ
โอ้
เอฟ ซี หลายบ่มื้อนี้
โอ้บอกโกยคนเดียว
<laughs>
บอกโกยได้เด้อ
อย่าเนาะอย่าเฮ็ดกับอาก้อย
อันนี้ก็ลองสอบดู
สาวจำปาคอยคิดฮอดเจ้าเด้อ คอยขอถามเจ้าแน่ เจ้าหักคอยอยู่บ่
เออ เออจังซั่นแหละ
คอยกะหักเจ้าคือกัน
เอออากาศร้อน
ฮ้อนแฮงบ่ เป็นจั่งใดอาลีแสดงซีรีส์นำมื้อนี้
มา ดีกะเทอยู่ ตอบบทเฮาบ่ได้ยากปานใดเด้
โอเคดี <laughs> ม่วนอยู่บ่
บ่ได้กดดัน ม่วนอยู่แต่ถ้าเบิ่ง
ถ้าติดตามเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
ว่า ถ้าเบิ่งให้ ตาม
นะถ้ามูลก็มา
มูลถือกัด
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเราออกมาสวนเนาะมาแปลงเจ็ตสกี เพื่อจะเอาไว้ถ่ายฉากต่อไป สร้างเนาะ กำลังแปลงเจ็ตสกี เกิดเหตุสุดวิสัยเนาะเฮาถ่ายซีรีส์บ่แล้วบ่จบซ้ำซีรีส์นี้ปะ
เรือตกกลางน้ำหอดไทย
นี้ปะทีมงานแล้ว มีแต่ สิท่าเบิ่งผลงานของทีมงานเฮ็ดออกมา แล้วสู้ๆนะยู
เรามีงานด่วน
ยังอีกจักมื้อมีงานด่วน
ก็คือ
ลืมมื้อลืมวันลืมวันที่
แม่นเราก็ยังคิดว่ามื้อนี้เป็นสิบแปดเราคิดว่าวันเสาร์
คันเจ้าบ่ทวงอ้ายก็คิดว่าวันที่สิบแปดคือกัน
นั่นแหละบ่
มีแต่ สิท่าเบิ่งผลงาน
โอเค
นี่ก็มื้ออื่นเช้าก็สิเมื่อคือกัน
เราเราแค่ดี
<laughs>
มื้อเช้าก็สิเดินทาง
แน่เนาะโอเคแล้วเจอกันมีแต่ปล่อยให้ทีมงานอยู่
แบบมีมาบัดเดียวหั่นน่ะ
จังใดสิหนีปะละใด สู้ๆเฮ็ด Series ออกมาให้แบบดีที่สุด เอฟ ซี หลายคนรอถ่ายอยู่
เออมันอยู่แล้วบอกอาคุยยังไงเนี่ยเสียได้ได้เนี่ยไม่ได้แล้วมั้งตื่นได้ไหม
มื้อนี้เราอยู่ครบทีมเนาะทั้งอาอ่าสาวอาริตาตี บ่ได้ถ่ายเห็นบ่ได้ถ่ายเห็นนั้น
เออ เมื่อกระโชกดี
อากอยสตุยแล้วก็อาริตาสาว
เดินทางให้ปลอดภัย เออ
มื้อหน้ามาใหม่
ผมยาว
เฮ้ย
นางเอก
มื้อนะ
อีกห้าปีอีกห้าปีเจอกัน
เดินทางเลยบอกจะเดินทางเลยบอก
หาพี่
อย่ามาเวอร์
บายบายหาพี่
ห้าปีเราเจอกัน
โนค่ะเวอร์ช่างกับเวอร์
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะลาไปพร้อมกับ
บายบาย
แฟนคลับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย